Double Test and Go to Home or Hospitel ฟื้นคืนชีพแล้ว แต่ไม่ใช่ Test and Go ที่เรารู้จักอีกต่อไป ก็คือ Test and Go ใหม่นี้จะเริ่มลงทะเบียนนะครับ ย้ำว่าแค่เริ่มลงทะเบียน ไม่ใช่ทำได้ตอนนี้ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 65 และเราจะต้องจองโรงแรมและจองตรวจโควิด วันที่ 1 และ 5 ซึ่งจะเป็นคนละที่กันก็ได้ แต่ต้องเป็นโรงแรมชา Extra Plus หรือโรงแรมกักตัว AQ Alternative Quarantine เท่านั้น ไม่ใช่โรงแรมอะไรก็ได้ และย้ำว่าจะต้องจองโรงแรมคู่ไปด้วยนะครับถ้าแค่จองตรวจโควิด หรือไปตรวจเฉยๆ ในวันที่ 5 เนี่ยไม่เกี่ยว ออฟขอชื่นชมก่อนนะครับ หลังจากที่ออฟเฉ่งมาเยอะ ไม่ใช่ชื่นชมว่าได้ประโยชน์อะไร คือชื่นชมในไอเดียสร้างสรรค์ของเขา ที่มาตรการลึกล้ำสารพัดที่เขาทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว สารพัดเลยอ่ะขี้เกียจแจกแจงมันเป็น10นะ รวมถึงมาตรการนี้ใครจะไปทันคิดว่าจะต้องมีการมาให้ตรวจวันที่ 5 แถมยังต้องจองโรงแรมเหมือนเดิม ใครจะไปทันคิดเขาสร้างสรรค์สูงมาก เพื่อจุดประสงค์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเสียดายว่าถ้าเอาความคิดสร้างสรรค์นี้มาใช้กับเรื่องที่มีประโยชน์ของประเทศ ประเทศอาจจะดีกว่านี้ แต่อันนี้คือเป็นความสร้างสรรค์ที่จะได้ประโยชน์จากอะไรครับ ก็คือขอชื่นชมในความมีไอเดียสร้างสรรค์ที่ผิดจุดไปหน่อย ข้อมูลในวิดีโอนี้ก็คือจาก PRD Thai Government นะครับ ก็เป็นภาคภาษาอังกฤษส่งให้ชาวต่างชาติดูได้ ก็ตามรูปนะครับ ก็คือประเทศไทยจะกลับมาใช้ Test and Go แต่ว่าเป็น Test and Go อีกแบบหนึ่ง Test and Go to somewhere ก็สำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้นที่เข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้เขาให้ทุกประเทศของเดิม 63 ประเทศไง ให้ทุกประเทศสามารถเข้าในรูปแบบนี้ได้ แต่ว่าจะต้องมีการตรวจ RT-PCR 2 รอบ รอบแรกในวันที่ 1 หลังจากเข้ามาและรอบที่ 2 ในวันที่ 5 หลังจากเข้ามา และแน่นอนจะต้องมีการจองโรงแรมชา Extra Plus หรือว่าโรงแรม AQ ทั้ง 2 รอบ จองตรวจเฉยๆไม่ได้ ออฟเดาเอาสาเหตุที่ต้องให้จองโรงแรมเพราะว่าเมื่อเราตรวจแล้วเป็นบวก คือถ้าเป็นลบก็แล้วไปลัดลาไป แต่ถ้าเป็นบวกขึ้นมาเราก็จะ go to somewhere ทันทีครับ ถ้าเป็นบวกแล้ว go to somewhere คงไม่ใช่ go home แน่นอนครับ ก็ต้องรู้นะครับว่าเขาตั้งพวก Hotel Isolation Hospital ขึ้นมาเยอะแยะขึ้นเพื่ออะไร อันนี้มาดูตัวอักษรนะครับ ในโพสต์ของ PR Thai Government ก็ Test and Go เนี่ย Registration นะ ไม่ใช่เข้าได้นะ Registration ของ Test and Go สามารถกลับมาได้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ แต่นะครับ กว่าจะถึง 1 กุมภาซึ่งจะแค่ให้เริ่มลงทะเบียนเฉยๆนะ ยังอีกหลายวัน ฉะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกก็ได้ ฉะนั้นเราต้องจับตากันดูให้ดี ก็คือนักเดินทางจากทุกประเทศ ไม่ใช่แค่ 63 ประเทศ เหมือนก่อนหน้านี้ สามารถเข้ามาแบบนี้ได้ มันคือ Sandbox 5 วันหรือเปล่า เพราะว่าในทางทฤษฎีคือวันที่ 2 3 4 คุณไปไหนก็ได้ก็จริง แต่วันที่ 5 คุณต้องกลับมา ฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วนักท่องเที่ยวคงจะเลือกจองโรงแรม 5 วันซะมากกว่า ซึ่งจะต้องรวมค่าตรวจ RT-PCR 2 รอบ เอายกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะสามารถทำได้นะครับ คือรอบแรกเนี่ยยังไงเราก็ต้องลงกรุงเทพเพราะว่าเขาห้ามต่อเครื่องในไทยเลย ถ้าต่อเครื่องที่ไหนต้องกักตัวที่นั่น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพ จังหวัดอื่นก็ น่าจะมีแต่เที่ยวบินแบบพวก low cost ที่บินมาใกล้ๆเท่านั้น บินมาไกลๆนี่น่าจะเป็นกรุงเทพ แต่ว่าพอรอบที่2เนี่ยเราก็คือแบบไปที่อื่นก็ได้ไง สมมุติว่าถ้าเชียงใหม่มันมีนะ ซึ่งออฟไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ก็ไปตรวจที่เชียงใหม่ซึ่งต้องจองโรงแรมและจองตรวจ RT-PCR ด้วย แต่ครั้งก่อนเนี่ยก็คือให้ตรวจแค่ครั้งเดียว ถ้าเป็นลบก็อิสระทั่วไทยไป แต่ครั้งนี้จะต้องตรวจ2รอบ รอบแรกวันที่1และรอบ2วันที่5หลังจากที่เข้ามา แน่นอนเอกสารที่ต้องเตรียมเพิ่มก็คือหลักฐานการจองโรงแรม Day 1 และ Day 5 วันที่1และ5เนี่ยโรงแรมสามารถเป็นคนละโรงแรมได้ แต่จะต้องเป็น partnership คือเข้าร่วมกับโรงพยาบาล เพราะว่าจะต้องตรวจ RT-PCR ก็ต้องเป็นโรงแรมชาพลัสหรือ AQQ คืออะไรไม่รู้ คือมันมีแต่ AQ เฉยๆนะ และอันนี้น่าจะต้องแยกออกมา ก็คือหลักฐานการจ่าย คือแยกออกมาระหว่างใบจองโรงแรมชาเอ็กซ์ตร้าพลัสหรือหลักฐานการจ่าย RT-PCR test 2 รอบ น่าจะต้องแยกใบออกมา แล้วก็ที่เหลือคือใบรับรองฉีดวัคซีน ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิม คือมันคือทฤษฎีที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าถ้าเขาอยากจะป้องกันโควิดจริงๆเนี่ย วันที่2 3 4เนี่ย คือถ้าเกิดมีเชื้อจริงคนเข้ามาเขาก็ไปไหนต่อไหนของเขาไปแล้ว ยังต้องให้รีกลับมาตรวจวันที่5เนี่ย ถ้าจะป้องกันเชื้อเนี่ย มันไม่ใช่แล้วไง มันคือธุรกิจอะไรบางอย่างไง คือซึ่งน่าจะเตรียมการกันมาอยู่แล้ว ภายใต้เรื่องของมาตรการป้องกันโรค ซึ่งจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่สงสัยใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นข่าวที่ออกมาตอนตี 5ของวันที่ 20 มกราคมคือก่อนการประชุมนะครับ ก็คือ Test and Go เนี่ยจะฟื้นคืนกลับมา แต่ว่ามีการปรับแต่งใหม่เนี่ย fine tune ก็จากประโยคนี้นะครับ ตีความได้ประมาณว่าจะต้องมีการมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น คนให้ข่าวเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าศูนย์ของ CCSA นี่แหละ เนี่ยนี่คือตำแหน่งของเขาเนี่ย General หรือเปล่า จากประโยคนี้ตีความคือไม่ได้อ่านหมดก็เหมือนกับว่าจะมีการมอนิเตอร์สุขภาพของคนที่เข้ามาเนี่ยใน 7 วันแรกของหลังจากที่เข้ามา คือเป็นแนวความคิดก่อนที่จะประชุม และสุดท้ายก็มาลงเอยว่าให้มาตรวจวันที่ 5 ก็คือมันปรากฏว่าจะต้องมีความเข้มงวดขึ้น ก็คือคนจะต้องมีการตรวจ RT-PCR 2 รอบในช่วง 7 วัน และสุดท้ายจบวันที่ 5 อย่างที่บอก ก็คือวันแรกคือตรวจวันที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็คือเป็นวันที่ 5 หรือ 6 ก็มาจบที่วันที่ 5 ของเก่าซึ่งบอกไปแล้วที่ก่อนโอมิครอนจะมา เราอุตส่าห์ได้แค่ 1 คืน ถ้าผลเป็นลบก็ freely เลยก็คือออกจากโรงแรมได้เลย แล้วก็ enjoy holidays ได้เลย แต่ตอนนี้ถ้าผลเป็นลบในครั้งแรกยังไม่ enjoy นะครับ ยังไม่ enjoy เพราะว่าจะต้องลุ้นระทึกวันที่ 2 3 4 ดูแลตัวเองกันให้ดี เพราะว่าโอมิครอนติดง่ายมาก ฉะนั้นวันที่ 5 ที่เราต้องกลับมาตรวจนี่แหละ คือวันลุ้นระทึก เพราะว่าถ้าเป็นบวกเมื่อไหร่ก็ go to somewhere ทันที เราอาจจะต้องเปลี่ยนจากอยู่บ้าน อุตส่าห์ได้ enjoy อยู่บ้านในช่วงวันที่ 2 3 4 เป็นไปอยู่ somewhere สัก 10 ถึง 14 วันนะครับ เตรียมข้าวของสัมภาระกันไว้ ตั้งแต่ตอนก่อนมาตรวจเลย เพราะว่าอาจจะต้องไปอยู่ที่นั่นพักใหญ่ มันคือความคิดสร้างสรรค์ไงที่ออฟยกย่องว่าสร้างสรรค์ในทางแบบนี้ <laughs> ก็ตอนนี้เคสในประเทศเนี่ยมันยังพุ่งอยู่ มันยังเยอะอยู่ แต่เขาต้องการจะเปิด ฉะนั้นความคิดสร้างสรรค์คือทำไงเนาะจะเปิดโดยที่เคสยังเยอะอยู่ก็เปิดแบบนี้แหละ เปิดแบบที่คนเขาตกใจกัน แล้วก็เรื่องของประกันนะครับเขามีแถลงในการภาคภาษาไทยที่คุณหมอคนนั้นเขาพูดอยู่ เหมือนกันว่าประกันเนี่ยจะต้องครอบคลุม คือต้องกำหนดระบบประกันให้ชัดเจนอะไรของเขานี่แหละ เพราะในนี้เนี่ยเขาอ้างว่านะครับ ก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยประกันจะต้องครอบคลุมสำหรับการรักษาโควิด -19 ทุกอย่าง เหมือนจะดักอะไรเอาไว้ เขาอ้างว่าประกันของบางคนก่อนหน้านี้มันครอบคลุมแค่บางส่วนเท่านั้น มันเป็นภาระของรัฐบาลที่จะต้องจ่ายตอนนี้ประมาณ100ล้านบาทเนี่ยที่ต้องถูกจ่ายออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหเราจนมาก100ล้านบาทเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้พูด100ล้านบาทแค่นี้เรา we no longer subsidize เราออกให้ไม่ได้แล้ว แต่วงเล็บเราอยากได้ตังค์เยอะๆนะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาจะต้องซื้อประกันที่ครอบคลุมการรักษาทุกอย่าง all treatment เลย หรือนี่ครับเตรียมขายหรือซื้อประกันเพิ่มเติมเมื่อเขาเข้ามา ซึ่งเดาว่าคงไม่ได้ถูกหรอก เตรียมขายแล้วครับก็คือเขาจะเข้มงวดเรื่องของประกันด้วยเมื่อเอา Test and Go กลับมานะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆควรจะถามกับทางประกันโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยเขาอนุโลมให้ใช้ประกันต่างประเทศได้ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าดักเรื่องนี้ไว้หรือเปล่าก็เพราะว่าถ้าใช้ประกันต่างประเทศเนี่ย อาจจะหย่อนในเรื่องของการศึกษาว่ามันครอบคลุมหรือเปล่าก่อนเข้ามาก็ได้ ฉะนั้นต้องถามประกันของโดยเฉพาะประกันต่างประเทศเนี่ยต้องถามให้ดีว่าครอบคลุมแค่ไหนสำรองจ่ายก่อนไหมแล้วเอกสารถ้าต้องเคลมเอกสารไหนที่ต้องใช้ต้องถามประกันก่อนมาด้วยนะครับ แต่ถ้าประกันไทยเนี่ยอ๊อฟเคยถามแล้วได้ถ้าเป็นโรงพยาบาลในเครือข่ายอ่ะซึ่งไม่รู้ที่ไหนบ้างเนี่ย เขาจะจ่ายให้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นที่ไม่ใช่ในเครือข่ายอ่ะก็ต้องขอใบรับรองแพทย์ขอใบเสร็จอะไรมาเพื่อเคลมประกัน เรากลับมาที่โพสต์ของ PR Thai Government นะครับมาดูคอมเมนต์กันนิดหน่อยซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งสิ้นเลยเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษทำไมต้องจองโรงแรมในวันที่5ด้วยมีคนถาม ก็มีคนคอมเมนต์ซึ่งเขาก็คงไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเกิดแค่ตรวจวันแรกแล้วก็จองโรงแรมวันแรกเนี่ยเราคิดว่า make sense แต่ว่าถ้าวันที่5ด้วยเนี่ย only money making test and go and come back and go again ออฟก็เลยตั้งว่า test and go to somewhere maybe not your home อันนี้ยาวแต่ขอสรุปเลยมันเป็นอะไรที่บ้ามากก็คือฉันเข้ามาตรวจและต้องอยู่ในคืนแรกแล้วหลังจากนั้นฉันก็ไปเจอกับแฟนของฉันได้แล้วก็อยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่วันแล้วหลังจากนั้นฉันก็ต้องบอกแฟนว่าโทษทีนะเบบีฉันจะต้องกลับไปอยู่ในโรงแรมคนเดียวอีก24ชั่วโมง แล้วที่เขาไม่ทันคิดคือ ฉันอาจจะต้องไปอยู่ somewhere อีกสัก 10-14 วัน ถ้าฉันตรวจเป็นบวก แล้วโดยเฉพาะเราปั่นถี่ด้วย ปั่นเชื้อถี่กว่าที่อื่นด้วย เพราะเรารอบคอบมาก อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เคยได้ยินมา ฉะนั้นก็มีโอกาสเยอะอยู่ มันเป็นอะไรที่ตลกมาก เราน่าจะเรียกอันนี้ว่า Bangkok Sandbox มันไม่ใช่ Test and Go ครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่งตื่นตกใจกันเกินเหตุนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 10 วันนะครับ ฉะนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อีก เราก็ร่วมกันคอมเมนต์หรือถล่มกันไปใน Facebook หรือช่องทางอะไรของพวกหน่วยงานต่างๆนะครับ เผื่อเขาอาจจะเห็นแล้วเขาอาจจะเกิดความละอายอะไรบางอย่าง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้ใครจะไปรู้ เขาก็จะอย่างนี้ทุกรอบนะครับ โยนหินถามทางออกมา เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดมีด่ากันมากๆ ก็อาจจะปรับอะไรอีกนะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็โพสต์นี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยก็ส่งให้ชาวต่างชาติดูได้ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ